สวัสดีครับนี่คือรายการ Booker Gamer Thailand นะครับ รู้สึกเสียงเบาว่ะ เฮ้ยเสียงเบาจริงปะเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินก็เพิ่มเสียงได้นะครับ รู้สึกว่าเสียงเบาผิดปกตินะเนี่ย เดี๋ยวนะ เน็ตโอเสีย เฮ้ย ที่ผมใช้นี่เป็นเน็ต O P E R A นะครับ ภาพ YouTube นี่ เสียงเบาชิบ ไม่ได้ยินเพิ่มเสียงได้นะครับ <coughs> เสียงเบามาก ก็จะมาบอกว่าคลิปที่ผมจะลงนี่เสาร์อาทิตย์ลงแน่นอนนะครับ ลงครับเสาร์อาทิตย์แต่วันอื่นๆผมอยากลงผมก็ลงได้นะครับ ผมมีค้างไว้เป็นล้านคลิปแล้วแต่มาจบแค่ภายในหนึ่งนาที Facebook อยากเชิญก็ได้นะครับ ผมจะรับหมดด้วยบางคนก็ไม่รับ รู้สึกยิ่งภาพเล็กเสียงยิ่งเบานะว่าปะเดี๋ยวลองขยายก่อน นี่ โอ้ เสียงโคตรเบา หรือเปล่าวะ หรือว่าแดงแรงขึ้น นี่ช่างมันนะครับ เสียงเบามาก เอ่มเออฮัลโหลพอจะมีสองร้อยไหมทุกจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เสียงเบาเบา